กิ่งดาวดารณีคือดารานักแสดงที่ก้าวขึ้นมาจากบทนางรองมาเป็นนางเอกแม้จะไม่ใช่แถวหน้าอย่างภาวนาชนะจิตพิสมัยวิไลศักดิ์และเพชรราชวราชแต่กิ่งดาวก็ไม่ได้ทิ้งห่างจากดารารุ่นพี่เหล่านี้เลยแม้แต่น้อยทั้งความสามารถและความสวยเพชรราชวราชเป็นนางเอกที่ชื่อได้ว่าได้ร่วมงานกับมิตรชัยบัญชามากที่สุดคนหนึ่งกิ่งดาวดารณีพบรักกับมิตรชัยบัญชาตั้งแต่แรกเริ่มเข้าสู่วงการแม้จะปกปิดคนทั่วไปแต่คนภายในรู้ว่าทั้งสองอยู่กินกันฉันสามีภรรยามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก กิ่งดาวเป็นหญิงที่มิตรรักมากที่สุดและด้วยเหตุใดเธอถึงได้ทิ้งพระเอกเบอร์หนึ่งผู้ที่เป็นที่หมายปองของหญิงสาวทั่วประเทศอย่างมิตรชัยบัญชาไปได้ชั่วชีวิตคลิปนี้มีคำตอบครับ มิตรชัยบัญชาเข้าวงการปี สองพันห้าร้อย อยู่ในวงการจนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มีผลงานเกือบ สามร้อย เรื่องภายในระยะเวลาเกือบ สิบสี่ ปีกิ่งดาวดารณีเข้าสู่วงการปี สองพันห้าร้อยห้า ผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่องตุ๊กตาพเนจรพอถึงปี สองพันห้าร้อยหก กามเทพก็ทำงานมิตรกับกิ่งดาวพบรักกันตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก เป็นต้นมาถึงแม้ทั้งสองไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณชนว่าเป็นคู่สามีภรรยากันแต่เป็นที่รู้กันในวงการสมัยนั้นแฟนหนังหลายคนก็ทราบแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรสื่อมวลชนก็ไม่มีการแคะคุยหาความจริงจนเกินงามเหมือนอย่างในสมัยนี้กิ่งดาวดารณีจึงมีงานหนังส่วนใหญ่เป็นหนังที่มิตรแสดงเป็นพระเอกกิ่งดาวดารณีมีชื่อเล่นว่าออสมีชื่อจริงว่าศรีวรรณเวชวิสุทธิ์เกิดเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่เป็นเจ้าของโรงเรียนชื่อโรงเรียนจินตวรศึกษาหลังจากเรียนจบชั้นมศห้าที่บ้านเกิดออสศรีวรรณได้เดินทางเข้ากรุงเทพมหานครเรียนต่อจนจบชั้นเตรียมอุดมศึกษาปีที่สองจากโรงเรียนเบญจมราชาลัยสอบเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแต่สอบไม่ติดระหว่างรอสอบครั้งที่สองเธอได้ตัดสินใจก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงประเดิมด้วยการเป็นพรีเซนเตอร์ประจำบริษัทโฆษณาจากต่างประเทศแห่งหนึ่งมีผลงานโฆษณาออกมาหลายชิ้นทั้งโฆษณาน้ำหอมผงซักฟอกปาล์มโอลิฟแชมพูปี สองพันห้าร้อยห้า ความสวยของเธอเข้าตากรรมการมีผู้ชักชวนให้เล่นละครเรื่องแรกในชีวิตเรื่องตุ๊กตาพเนจรจากนางสาวออสศรีวรรณเวชวิสุทธิ์สู่ความเป็นดาราสาวที่มีชื่อไพเราะเพราะพริ้งว่ากิ่งดาวดารณีเป็นนางเอกชื่อดังของวงการละครโทรทัศน์และเป็นดาราระดับนางรองที่มีชื่อเสียงของวงการหนังไทยวงโคจรชีวิตของมิตรชัยบัญชาพระเอกดาวรุ่งยอดนิยมขณะนั้นกับนางเอกละครชื่อดังกิ่งดาวดารณีก็มาบรรจบพบกันในที่สุดเมื่อทั้งสองได้เล่นหนังด้วยกันในเรื่องพนาสวรรค์ปี สอง พันห้าร้อยหก ทั้งสองต่างประทับใจซึ่งกันและกัน กามเทพทำงานอย่างซื่อสัตย์นำไปสู่หมุดหมายปลายทางแห่งความรักเมื่อทั้งสองตกลงใจใช้ชีวิตร่วมกันฉันสามีภรรยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก มิตรชัยบัญชาเป็นพระเอกคิวทองมีหนังให้ถ่ายมากกว่า เจ็ดถึงแปด เรื่องต่อวันเพื่อสะดวกในการใช้ชีวิตและการเดินทางไปกองถ่ายหนังแทบทุกเรื่องที่มิตรเล่นกิ่งดาวจึงมักได้เล่นด้วยแม้จะได้เล่นเป็นบทบาทนางรองในหนังเรื่องนั้นก็ตามผลงานของกิ่งดาวเริ่มแรกเป็นละครโทรทัศน์เธอเป็นนางเอกที่คนดูประทับใจผลงานเรื่องเด่นๆทั้งหนังและละครก็มีเช่นเทพธิดาบ้านไร่แหลมหักปี สองพันห้าร้อยสิบ แท็กซี่สัญชาตญาณชายปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เพชรแท้สมิงเจ้าท่าแก้วแก่นกล้าจอมคนปี สองพันห้าร้อยสิบสอง หนังส่วนใหญ่ที่มิตรชัยบัญชาเล่นมีนางเอกคู่ขวัญของเขาก็คือเพชรราชวราชเล่นด้วยกันแทบทุกวันและถ้าออสกิ่งดาวดารณีได้ร่วมเล่นด้วยส่วนมากก็จะได้เล่นเป็นนางร้ายนางอิจฉาเป็นตัวชิงดีชิงเด่นหรือในบางเรื่องขนาดรับบทเป็นแม่ของเพชรราไปเลยก็มี เป็นที่ทราบกันในวงการภาพยนตร์ว่าทั้งกิ่งดาวและเพชรรานั้นมีเรื่องกินแหนงแคลงใจกันในจอก็เล่นหนังด้วยกันไปตามบทตามหน้าที่ที่ได้รับแต่ในส่วนของนอกจอสองนักแสดงสาวคู่นี้ไม่แม้แต่จะพูดจาหรือมองหน้ากันเลยด้วยซ้ำสาเหตุมาจากพระเอกรูปหล่อของเรามิตรชัยบัญชาที่เล่นคู่กับเพชรราบ่อยๆกิ่งดาวก็คิดระแวงว่าสามีจะปันใจให้เพชรราส่วนเพชรรานั้นก็เป็นคนเงียบๆคิดว่าถ้าเรื่องไหนไม่จริงก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปอธิบายให้ใครฟังเรื่องนี้ได้ก่อตัวเป็นปมเล็กๆขึ้นลึกๆในใจของกิ่งดาวดารณีเรื่อยมากิ่งดาวกับมิตรชัยบัญชาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาถึงปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ทุกวันมิตรชัยบัญชาไปเล่นเป็นพระเอกมักมีภรรยาคือกิ่งดาวติดรถไปกองถ่ายเล่นหนังเรื่องนั้นด้วยเธอเป็นนางรองนางอิจฉานางร้ายและแต่จะได้รับบทบาทว่าเรื่องอะไร จากปี สองพันห้าร้อยหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เจ็ดปีที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาในที่สุดก็ถึงวันแตกหัก มิตรชัยบัญชาได้รับคะแนนนิยมสูงสุดจากมหาชนทำให้เขามีความคิดจะลงเล่นการเมืองปลายปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มิตรได้ผันตัวเองเข้าสู่การเมืองขณะนั้นชื่อเสียงของมิตรไม่เป็นสองรองใครเขาดังเป็นพลุแตกมิตรจึงหวังใจว่าถ้าเขาลงเล่นการเมืองคงได้รับแรงสนับสนุนจากมหาชนล้นหลามอย่างแน่นอนวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มิตรลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลในนามกลุ่มหนุ่มหาเสียงในเขตบางรักยานนาวาสัมพันธวงศ์ป้อมปราบศัตรูพ่ายแต่ผลปรากฏว่าเขาสอบตกไม่ได้รับเลือกสร้างความผิดหวังให้เขาเป็นอย่างมากกิ่งดาวเองก็คอยอยู่เคียงข้างเขาตลอดหลังจากให้กำลังใจแล้วเธอได้ขอให้มิตรสัญญาว่าจะต้องไม่ลงเล่นการเมืองอีกต่อไปแต่คนอย่างมิตรชัยบัญชาไม่ยอมหยุดอยู่แค่นั้นแน่นอน ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เขาลงสมัครรับเลือกตั้งอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่การเมืองระดับท้องถิ่นอีกต่อไป แต่เป็นระดับประเทศ เขาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสสเขตพระนคร กับปราโมทคชสุนทร เพื่อหวังทำงานรับใช้ประชาชน และต้องการช่วยเหลือนักแสดง ให้การแสดงเป็นอาชีพที่มั่นคง มีสวัสดิการได้รับการดูแลเหมือนอาชีพอื่นๆ แต่ผลปรากฏว่าเขาสอบตกอีกครั้ง คะแนนขาดไป ห้าร้อย คะแนน เขาได้อันดับที่ สิบหก จากความต้องการสสสิบห้าคน เรียกได้ว่าคะแนนเฉียดฉิวนิดเดียว ด้วยคู่แข่งทางการเมือง โปรยโฆษณาชวนเชื่อว่า ถ้าทุกคนเลือกมิตรชัยบัญชา เขาก็จะเข้ามาเป็นผู้แทน และจะไม่ได้ดูหนังที่เขาแสดงอีกต่อไป จากการเลือกตั้งคราวนี้ทำให้มิตรชัยบัญชาสูญเสียเงินทองไปหลายล้านบาท พร้อมกับบ้านหนึ่งหลังที่จำนองกับธนาคาร และที่ยิ่งไปกว่านั้น เขาได้สูญเสียหญิงที่เขารักมากที่สุด ไปอย่างไม่ทันตั้งตัว กิ่งดาวดารณีด้วยความน้อยใจ ต้องจำใจทิ้งพระเอกเบอร์หนึ่ง อย่างมิตรชัยบัญชาไปชั่วชีวิต ด้วยเหตุผลว่าเขาทำผิดสัญญาที่ลงเล่นการเมืองเป็นครั้งที่สอง และเลือกประชาชนมากกว่าเลือกเธอ เขาผิดสัญญาต่อเธอ ก่อนที่พระเอกมิตรชัยบัญชาจะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต กิ่งดาวได้หนีไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษ จนกระทั่งถึงวันพระราชทานเพลิงศพของพระเอกคนดัง กิ่งดาวได้บินกลับมาร่วมงานเป็นครั้งสุดท้ายในฐานะคนที่เคยรักกัน หลังเสร็จสิ้นงานพระราชทานเพลิงศพ พระเอกมิตรชัยบัญชา และมูลอติพยัคฆ์บกหนังสือโลกดารา ได้ทำการนัดแนะทั้งเพชรราชวราชกับกิ่งดาวดารณีมาพบกัน เพื่อปรับความเข้าใจกัน ขอให้ทั้งสองลืมเรื่องเก่าความหลังเสีย และมาเริ่มต้นกันใหม่ด้วยมิตรภาพ แต่ทั้งสองก็ทำได้ดีเพียงจับมือกันถ่ายรูปเท่านั้น เสร็จสิ้นก็ถือว่าจบงาน ต่างคนต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตเดินในทางของตน ความรู้สึกของสองนางเอกก็ยังเปรียบเป็นเส้นขนาน ตราบจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตของผู้หญิงที่มีชื่อว่ากิ่งดาวดารณี หนังเรื่องสุดท้ายที่กิ่งดาวได้เล่นคู่กับมิตรชัยบัญชา ก็คือเรื่องแม่นาคพระนคร ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม กิ่งดาวดารณีจากพวกเราไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุ แปดสิบเอ็ด ปี หกเก้า Stories ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของนางเอกชื่อดังด้วยนะครับ กิ่งดาวดารณี ชื่อนี้คือตำนาน เรื่องราวชีวิตของพระเอกตลอดกาลอย่างมิตรชัยบัญชา มีหลายแง่มุมที่น่าสนใจ อย่างแง่มุมของความรักก็เต็มไปด้วยเรื่องราวเกินคาดคิด ทีมงาน หกเก้า Stories ของเราขอหยิบยกบางแง่มุม มานำเสนอแด่ทุกท่านเพื่อเป็นสาระและความบันเทิงดังนี้ครับ มิตรชัยบัญชาเข้าวงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย มีชื่อเสียงพุ่งขึ้นจนถึงขีดสุดตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นต้นไป ใครๆก็อยากให้เขามาร่วมงานด้วย ในขณะที่เพชรราชวราช เมื่อออกจากต้นสังกัดสิริสิริจินดา งานแสดงก็มีเพิ่มมากขึ้น ดอกดินกัญญามาน เมื่อตัดสัมพันธ์กับเพื่อนรักอย่างสิริสิริจินดาแล้ว ก็เดินหน้าสร้างและกำกับหนังอย่างตั้งอกตั้งใจ ประเดิมด้วยเรื่องนกน้อยปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ดอกดินให้มิตรประกบกับเพชรรา ซึ่งหลังจากหนังฉายออกมากระแสตอบรับเป็นอย่างดีแถมคว้ารางวัลตุ๊กตาทองไปหลายตัวด้วยกัน จากการเล่นหนังเรื่องนกน้อยนี่แหละครับที่ทำให้มิตรได้รู้ความจริงว่าเพชรรามีใจให้กับชรินงามเมืองหรือชลินนันทนาครซึ่งเป็นที่รู้จักกันตอนนั้นว่าจากการที่ได้ร่วมงานกันหลายเรื่องทำให้มิตรแอบประทับใจเพชรราแอบมีใจให้อยู่ลึกๆเที่ยวคันอาสาไปรับไปส่งอยู่พักใหญ่ส่วนเพชรรานั้นก็รักมิตรชัยบัญชาในฐานะพี่ชายที่น่ารักและน่าเคารพคนหนึ่ง อย่าลืมว่าห้วงเวลานั้นทั้งสองต่างกำลังมีชื่อเสียงโด่งดังครับงานแสดงล้นมือแทบไม่มีเวลาได้ศึกษาดูใจหรือทำความรู้จักกันให้มากกว่าการร่วมงานในกองถ่ายเท่านั้นครับพอมิตรรับรู้เช่นนั้นเขาก็ค่อยๆถอยออกมาอย่างเข้าใจอย่างสุภาพบุรุษชายชาติทหาร และพอได้เล่นหนังร่วมกันเรื่องพนาสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เขาก็ปฏิบัติกับเพชรราชวราชนางเอกของเรื่องอย่างพี่ชายคนหนึ่งพึงปฏิบัติต่อน้องสาวอย่างเต็มใจและให้เกียรติเรื่องพนาสวรรค์นี่เองที่มิตรได้พบรักกับออสกิ่งดาวดารณีผู้รับบทคมเดือนนางรองของเรื่องคบหาดูใจและใช้ชีวิตคู่ด้วยกันฉันสามีภรรยากับมิตรชัยบัญชาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ก่อนที่ทั้งสองจะผิดใจกันเรื่องที่กิ่งดาวห้ามไม่ให้มิตรชัยบัญชาลงเล่นการเมืองทั้งๆที่เขาเคยให้สัญญากับเธอไว้แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ทำตามสัญญาหลังจากแยกทางเดินกันออสกิ่งดาวดารณีก็บินไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษและไม่ได้พบหน้ากันอีกเลยจนถึงงานศพของมิตรชัยบัญชามิตรชัยบัญชารักกิ่งดาวดารณีมากพอกิ่งดาวนี้ไปเรียนต่อเมืองนอกจากคนร่าเริงสดใส ก็กลายเป็นคนหงุดหงิดง่ายอะไรก็ดูขวางหูขวางตาเข้าไปเสียหมดจนมีเรื่องบ่อยครั้งกับคนในวงการ กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบสอง หลังกิ่งดาวนี้ไปได้ไม่นานมิตรได้เจอกับศศิธรเพชรรุ่งก็รู้สึกถูกชะตาได้สืบตามถามดูจนได้รู้ว่าอมราอัศวนนท์นางเอกชื่อดังในยุคนั้นดูแลศศิธรอยู่ มิตรจึงเข้าไปพูดคุยกับอมราอมราเห็นว่าช่วงนี้มิตรมีอาการซึมเศร้าเหนื่อยล้าจึงรู้สึกสงสารรับปากจะเป็นแม่สื่อให้ด้านศศิธรเพชรรุ่งตามข้อมูลเธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นชาวจังหวัดนครนายกโดยกำเนิดเรียนจบมศสามจากโรงเรียนบ้านนายกพิทยากรเคยประกวดความงามได้เป็นนางงามนครนายกขวัญใจทหารอากาศและยังติดหนึ่งในสิบห้าของการประกวดนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยแปด ซึ่งปีนั้นจิรนันท์เสวตนันท์เป็นนางสาวไทยเคยได้รับการทาบทามให้แสดงเป็นนางเอกหนังเรื่องเป็ดน้อยปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ของอัศวินภาพยนตร์แต่สุดท้ายเมื่อไปทดสอบหน้ากล้องปรากฏว่าเธอไม่ผ่านครับสุทธิสาพัฒนุชได้รับบทเป็ดน้อยแทนศศิธรคาดหวังไว้มากเมื่อไม่ได้ตามหวังจึงผิดหวังหนักถึงขั้นไปบวชชีให้ใจสงบเป็นเวลาถึงสามเดือนด้วยกันที่จังหวัดเพชรบุรีจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ศศิธรกลับไปอยู่บ้านไม่นาน อมราอัศวนนท์ได้มาหาเธอเพื่อชักชวนเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการให้เล่นละครโทรทัศน์ประจำของคณะอมรมานที่ตอนนั้นอมราเป็นผู้จัดละครให้กับทางช่องเจ็ดขาวดำสนามเป้าหรือปัจจุบันคือช่องห้านั่นเองครับนอกจากนี้อมรายังช่วยหางานหนังให้ศศิธรแสดงอีกด้วยเล่นหนังเรื่องแรกเรื่องแท็กซี่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยมีมิตรกับเพชรราแสดงนำครับศศิธรเพชรรุ่งเคยเป็นนางเอกหนังหลายเรื่องด้วยกันเช่นเรื่องสิงห์อีสานเดชนางพรายตุ๊กแกผีเป็นต้นต่อมาก็รับบทเป็นนางรองและเรื่องที่ทำให้เธอได้รู้จักกับมิตรชัยบัญชาอย่างจริงจังก็คือเรื่องวิมานไฟปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้แม่สื่อคนสวยคนสำคัญอย่างอมราอัศวนนท์ช่วยพูดคุยให้เพียงไม่นานมิตรกับศศิธรก็คบหากันมิตรได้ไปสู่ขอศศิธรกับพ่อแม่ของเธอที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกพร้อมกับสร้างบ้านให้พ่อแม่ศศิธรด้วยมิตรได้ให้เงินเดือนศศิธรเดือนละ หนึ่งพัน บาทเพราะเวลานั้นมิตรหมดไปกับการเลือกตั้งเยอะจนเงินแทบจะหมดตัวแถมยังมีโครงการจะสร้างโรงหนังอีกใช้เงินซื้อที่ซื้ออะไรต่างๆอีกก้อนใหญ่หลายเงินตอนอยู่กับกิ่งดาวมิตรให้เงินเดือนกิ่งดาวเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเพราะช่วงนั้นมิตรยังไม่ได้เอาเงินไปลงการเลือกตั้งแต่ถึงแม้จะได้เพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาทศศิธรก็ไม่เคยว่าอะไร ศศิธรอยู่กินกับมิตรได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับมิตรก็มาเสียชีวิตลงขณะถ่ายทำหนังในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ศศิธรเศร้าสะเทือนใจอย่างหนักในงานศพของมิตรเธอเป็นลมแล้วเป็นลมอีกจนเพื่อนๆนักแสดงต้องคอยปลอบใจอย่างใกล้ชิดไม่วางตา ภรรยาคนแรกของมิตรชัยบัญชาก็คือจารุวรรณสวีระวงศ์อยู่กินกับเขาในปี สองพันห้าร้อยสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหก มีบุตรชายร่วมกันหนึ่งคนคือยุทธนาพุ่มเหมจารุวรรณได้มีโอกาสแสดงหนังครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เรื่องยมบาลเจ้าขาเหตุที่มิตรได้เลิกร้างกับจารุวรรณก็เพราะว่าเขาไม่มีเวลาให้เธอต้องถ่ายหนังหามรุ่งหามค่ำภรรยาคนที่สองของมิตรคือกิ่งดาวดารณีอยู่ด้วยกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบสอง และศศิธรเพชรรุ่งคือภรรยาคนสุดท้ายของมิตรซึ่งอยู่ด้วยกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม ปัจจุบันศศิธรเพชรรุ่งใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและยังคงมีความสัมพันธ์อันดีกับอมราอัศวนนท์ ขอให้มีความสุขมากมายครับ